สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็วันนี้นะครับมี ทีม นักท่องเที่ยวนะครับได้มาเที่ยวกันนะครับ มาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตรงนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมีนักท่องเที่ยวมากัน เยอะแยะเลยนะครับผม นี่นะครับ
โอ้เพิ่งวิ่งได้1,000 กว่าโลเองนะครับนี่ ไปด้วยครับ
นะครับ
เอ๊ะขอซ้อนท้ายได้ไหมครับ
เต็มเลยครับนักท่องเที่ยวมาเต็มกันเลยนะครับ
อันนี้ก็ใหญ่
นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม
เยลโล่เลย
คนขึ้นศาลมาไหน
เมโร่
ว่า ไม่เอา3 บาท
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอให้ได้เป็นจังคำเด้อครับเด้อ มากันกี่คันครับมนนี่
19
19ใครเป็นหัวหน้าแก๊งครับ โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่
เนี่ย <laughs>
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ชื่อ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
แฟนคลับอะไรครับผมกลุ่มอะไรครับ
บัวขาวบิ๊กไบค์นี่ครับ
อ๋อบัวขาวบิ๊กไบค์
โอ้อยู่บัวขาวแล้วครับ
นะครับบัวขาวบิ๊กไบค์นะครับ
เขาจะมีกลุ่มที่เขาจะมีกลุ่มของ ชมรมไงนัดมา
ไม่ใช่
มาแล้วครบแล้ว 3
ไม่ใช่บัวขาวเมฆบัญชานะครับ
พี่เสือครับ
โอ้ยังไม่ตามอีกครับทุกคนมาข้างหลังอีก
นะครับนี่นะครับ อ๋อ นี่นะครับนี่นะครับมามีมาอีกนะครับ นี่นะครับมากันหลายท่านเลยนะครับณตอนนี้นะครับ
มันหลายโพดคนหลงมัน
นะครับครบนะครับครบนะครับ
นี่ครับทีมบัญชาแก๊งนะครับ บัญชานะครับบิ๊กไบค์นะครับ
โอ้คนมีเรียกกี่มีรถคันละแสนสองแสนนี่นะ
นี่นะครับ
ตัวละ1,500 7ตัว ไม่เป็นคนจ่ายล่ะ ฮาเล่จ่ายไปแล้ว อันนี้พี่ใหญ่ทนายเมื่อกี้จะเป็นทนาย
เป็นทนาย
ครับ
ผมเป็นที่ปรึกษา
ครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านกกอกของเรานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับของ แก๊งบิ๊กไบค์นะครับ ที่ ไปเที่ยวกันมานะครับ นี่นะครับ
เครื่องร้อนมากเลยอ่ะ เครื่องมากไม่ได้
นี่ครับ ทีมงานนะครับบัวขาวนะครับบิ๊กไบค์นะครับ นะครับผม ทีมงานบัวขาวบิ๊กไบค์นะครับ ก็ได้ไป เที่ยวกันมาที่ เขามาจากไหนนะครับพี่เขาไปจาก
แก่งกระเบา
มาจากแก่งกระเบานะครับ จะไปแล้วจะไปไหนต่อครับ
จะไปบัวขาว
อ๋อจะไปบัวขาวนะครับ นี่นะครับมาจาก
เป็นชมรมบัวขาวบิ๊กไบค์
ไป
ไง
ก็ครับผม ก็มาจากแก่งกระเบาเราจะไปบัวขาวก็คือ ตอนนี้เขาก็กำลังกลับใช่ไหมครับ
จะกลับแล้ว
อ๋อครับผม
แค่ผ่านบ้านลุง
ก็เลยแวะมาเยี่ยมลุงว่างั้นว่ากันง่ายๆ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อนุญาตถ่ายนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่นะคะ รถกู้
ใหญ่มาก คาวาเลยครับ
ครับครับ
โอ้
เที่ยววันหยุดเนาะวันอาทิตย์นะคะจ้า
โอ้
ปั๊บปั๊บปั๊บ
นะครับก็กำลังเตรียมตัวกำลังจะไปกันนะครับกำลังจะกลับกันนะครับ ก็เป็นทีมบัวขาวบิ๊กไบค์นะครับ ก็ ไปแก่งกระเบามานะครับ แล้วก็กำลังจะกลับนะครับ เป็นทีมบัวขาวบิ๊กไบค์นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของใครครับลุง
ไรนอน
ฮะ
ไรนอน
คุณไลนอน
เยอรมัน
ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับคุณอูไลนอนนะครับจากเยอรมันนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเลี้ยงน้ำยูทูบเบอร์กันนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
โอ้ก็
นี่
ของ FC อะไรครับพี่
ไรนอนเยอรมัน
โอ้คุณไลนอน เยอรมันนะครับผม
ครับคุณอูไลนอนจากเยอรมันก็ได้เลี้ยง น้ำมะพร้าวปั่นนะครับ โดยผ่านช่องลุงตุ้มตา ลุงเต่าทองนะครับนี่นะครับ
คุณไลนอนเหรอ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ครับ ก็เตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็กำลังจะไปแล้วนะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับก็กำลังจะไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ทยอยไปกันแล้วนะครับ ครับผมก็ขอให้ นักท่องเที่ยวนะครับเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ มาแล้วนะครับ โชคดีนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับผมโชคดีครับ
นี่ครับโชคดีกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆนะครับ
ผมมีท่านหนึ่งผมจะมารวมตัว
บิ๊กไบค์กันนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ช่องต้นฮักกกอกด้วยครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ